สวัสดีสวัสดียามเช้านะครับผม ไม่ได้มาเสียหลายวัน <laughs> ก็ไม่ได้ดูเรื่องราวของตัวนี้นะครับ เนื่องจากอากาศชื้นฝนตก ไม่ได้ทำงาน เครื่อง ก็หมายถึงว่าแบตมีปัญหา ผมก็เลยคิดด้วยตัวเอง <laughs> แต่โทรไปตามหลานแล้วว่า มันมีที่ระบบ ปัญหามันอยู่ที่ระบบแบตเตอรี่ ถึงผมก็ เรียนรู้ไปเรื่อยๆว่า เขาสอนว่าเอากันเฮาเนี่ยขึ้นใหม่ขึ้นปุ้ง แล้วก็ ดูว่าที่ตั้ง auto เนี่ย ตั้ง auto ตั้ง auto off manual ไว้ ผมก็เลยเรียนรู้ด้วยตัวเองจิ้มมั่ว คือกดตัวเนี้ยสีแดงสีทีเนี้ยสีเขียวเนี่ยกดแช่ไว้ เห็นไหมมันจะมาแล้ว แล้วมันจะทำงานเอง อันนี้ผม บอกว่า ทำเองดูเมื่อกี้ ก็ถือว่านั่น เครื่องทำงานแล้วครับพี่น้องครับนั่น แล้วก็สปริงเกอร์ทำงานแล้ว เออ เนี่ย นั่นแหละ น้ำมาแล้ว เออ เห็นไหม แล้วมันแรง นี่ ยอมเปียก พอเรากดปั๊บก็ยกเลิกก็นี่เลยนะครับ บางครั้งอืม ถ้าเรารออยู่เฉพาะไอ้หลานมาดูให้หรือ <laughs> คือไอ้นี่ ผมไม่ทำงาน ฝนตกระบบโซลาร์เซลล์เนี่ย เขาจะ ไม่ได้ทำงานเพราะเราวางตัว auto ไว้ใช่ไหมเนี่ย วาง auto ไว้ ศูนย์เก้านาฬิกาเขาก็จะทำงานเอง แต่เพราะว่าหลายวันไม่ไม่ได้ทำงานนะครับ ไอ้ตัวที่มันชาร์จ มัน จะมีผลต่อระบบการเก็บข้อมูลเบื้องต้นไว้คือ ตัวแบตเตอรี่มีปัญหาเล็กน้อยแต่ก็ไม่ได้เสียหายอะไร ก็ผมก็ลองมั่วเอง <laughs> ทุกอย่างมันเรียนรู้หมดแหละเออ ง่ายๆพี่น้องครับ วันนี้ก็จะมาใส่ปุ๋ย เนี่ย ลอย เสียเบากับคุณนายอยู่เออนัด เวลาเจ็ดสี่ห้านอนะครับผม พอโทรไปปุ๊บแปดโมง กินกาแฟอยู่เลยกำลังออกมาเออ ผมก็เลยบอกว่าเอ๊ะ ทำงานดีกว่าเออ พูดแล้วต้องรับปากแล้วต้องทำได้ไม่งั้นมัน มัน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 แลกกันไม่รู้เรื่องเออ ป่าหน้าตายเหรอ เจ็ดสี่มามาเลยยัดมาจากกล้องด้วนมารอเปลดอยู่อย่างนั้น เออเราเห็นดูมันนี่อยากให้มันได้ตังค์จ่ายเออ คนน่ะอืมแต่ว่าต้องรับผิดชอบนี่น่าจะ แฝงชนบทแฝงทางหลวงขอบคุณมาก แฝงทางหลวงชนบท มามาจัดระเบียบให้แล้วเนี่ย ตัดหญ้าให้สวยอย่างดีเลย นี่บริเวณนี้นะครับเพราะว่าตรงนี้เป็นเขตของแฝงทางหลวง ชนบท เนี่ย ก็เลยเขาเว้นไว้เนี่ยไอ้พวกเนี้ย เดี๋ยวก็จะเอาออกแล้วเพราะว่ามันไม่ได้เราไม่ได้ปลูกอ่ะ มันมาด้วยไอ้นั่นอ่ะ มาด้วยไอ้ พร้อมเมล็ดพันธุ์พอเทืองนี่แหละ เออ ก็ว่ากันไปนะครับผม ผม จะจะเขาเรียกอะไรอ่ะ ผมไม่กลัวมันพังนะ <laughs> เมื่อกี้ เออไม่กลัวพังผมตำเองเออ พังไปก็ไม่ปลื้อเลย แต่ว่าต้องเรียนรู้ นะครับ ไม่มีอะไรได้มาง่ายๆ เออเนี่ยอันนี้ก็เดี๋ยวก็ต้องเอาออกอีกมันไม่สวย เออ ก็ว่ากันไป ขยะข้างทางข้างถนนผมก็เก็บเผาหมดนี่เออ อันนี้ไม่ได้โฆษณาตัวเองแต่ว่าเรา มาอยู่ที่นี่แล้วก็ทำให้ ดีที่สุดนี่เห็นไหม พอกินปุ๊บก็ทิ้งเนี่ยเก็บ แล้วก็เผาไป เนี่ย สังคมจะดีได้ก็ต้องร่วมกัน นะครับผม ไม่ได้ไปตำหนิว่ากล่าวผู้หนึ่งผู้ใดแต่เมื่อกี้ได้ยินเสียงรถไฟแล้ว รถไฟวิ่งได้แล้ว เออ อืม <laughs> วันนี้ก็ใส่ปุ๋ยอีกพี่น้องครับ เนี่ยเห็นไหม เออ ก็ว่ากันไปมันโตทุกวันอืม มันโตทุกวันพี่น้องครับ ส่วนไฟโซล่าเซลล์ผมก็ใช้ ซื้อมาบ้างอะไรบ้างผสมผสานไปเดี๋ยวก็จะเอาฟางนี้แหละ เอาก้อนเนี้ย เอามาคลุมต้นให้หมดใส่ปุ๋ย สูตร แปดสองสี่ แปดสองสี่ คือว่า แปดนี่ก็หมายถึงว่า นั่นแหละ เลี้ยงรากลำต้น และก็สองสี่สองสี่เนี่ย ยอดช่อดอกอนาคตมันเป็นประมาณนั้นพี่น้องครับก็ว่ากันไป เออ เออเนี่ย ปุ๋ยก็ผสม ซื้อมาห้ากิโล ร้อย แปดสิบบาท ก็ ว่ากันไปเอาเอาละ เออ ส่วน บ่าวกับคุณนายก็โอ้ยหยัดมันมันเหล็กแปดไอ้กูนี่ติดกันอยู่ เออ ว่า ไอ้คุณนายก็ว่าไอ้ว่ามาทำไงโรงเรียนตัดตีไอ้บ่าวมันเวลาว่างไงมาทำสวน ก็เลย <laughs> รออยู่นะ รับปากต้องทำให้ได้เลย เจ็ดสี่ห้ารับปากผมชัดเจนผมมาแล้วน้ำมันยังไม่ล้างหน้าเลยผมเนี่ย ผม รับผิดชอบคำพูด ผมก็ ว่าไม่ได้ปะนั้น ไม่ต่อไปเราเราพูดกันไม่ได้ถ้าเกิดว่า พูดแล้วว่าศูนย์เจ็ดสี่ห้าก็บอกว่าเลขไปเป็นแปดสามสุกวากันแล้วแต่ว่าเมื่อวานโอเคโอเคผมมารอแล้วผมก็ไม่ใช่มีรถนี่เออรถก็ ไม่มีมายืนอยู่น่าเอ็นดูอืม เนี่ยเอาน้ำมาขวดหนึ่งแต่ว่าเราคนทำงานเนี่ยนึกออกไหมครับพี่น้องโอเคขอบคุณนะที่ติดตามผมเป็นกำลังใจให้ทุกคน ใคร อยากทำสวน อยากมีเวลาเป็นของส่วนตัว เออหลังจาก ปลดเกษียณหรือยุติบทบาทของข้าราชการไม่ว่าจะเป็นอะไรแต่เจ้าสวนก็มืออาชีพอยู่แล้วล่ะ ก็ใครชอบสไตล์ผมหรือว่า เรียนรู้วิถีชีวิตเกี่ยวกับเรื่องราวของ ข้าราชการผู้พิทักษ์สันติราษฎร์ <laughs> มาปลูกพืชตามรอยเท้าพ่อนะครับผมโครงการ เศรษฐกิจพอเพียง <laughs> เลี้ยงสังคม <laughs> ขอบคุณนะสวัสดีครับ ขอบคุณเสื้อด้วยวันนี้เสื้อ Adidas นะครับผม ขอบคุณสวัสดีครับ